ลงทะเบียนใช้งานปฏิทินสำหรับนัดหมายของ Calendar นะครับ เนื่องจากว่าการใช้บริการครั้งแรกเนี่ยจะต้องทำในคอมพิวเตอร์ครับ เพราะว่ามันไม่สามารถทำผ่านเบราว์เซอร์ของมือถือได้ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาเปิดเว็บไซต์นี้นะครับ k a o l e n d a r dot com นะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ get start นะครับ แล้วก็ไปกดตรงนี้ครับ sign in with Google เราก็เลือกทะเบียน Google ของเรานะครับ ผมใช้อันนี้นะครับ แล้วก็ป้อนรหัสผ่านเมื่อเข้ามาแล้ว ติ๊กไปทั้งหมดครับ เชื่อมโยงกับปฏิทินนะครับ แล้วก็ดำเนินการต่อ ขั้นตอนนี้นะครับที่ในมือถือมันไม่สามารถทำได้ ต้องทำเฉพาะใน <coughs> คอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะ welcome เรานะครับ ทีนี้มันก็จะพาเรามาที่หน้านี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น default เขาก็จะเซตให้ว่าเราสามารถเซตให้คือเป็นการตั้งนัดหมายครั้งละ สามสิบ นาที ดูจากตรงนี้เห็นไหมครับ ต่อมาเราเปลี่ยนก็ได้นะครับ เราเป็น หกสิบ นาทีก็ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ มันก็จะห่างกันครั้งละ หนึ่ง ชั่วโมงใช่ไหมครับ หกสิบ นาที ทีนี้ลองมาดูตั้งแต่ต้นนะครับ อันนี้คือเลือกสีนะครับ เลือกสี อันนี้คือรูปนะครับ ใช้รูปเชื่อมกับ Google ของเรา อันนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนว่านัดหมาย หกสิบ นาทีนะครับ ตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนัดหมาย หกสิบ นาทีนะครับ Meeting Location นะครับ อาจารย์ใช้ ไลน์ อาจารย์ก็เปลี่ยนตรงนี้ได้เลยครับ เป็น Custom นะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์ ไลน์ Group ไปก็ได้นะครับ ไลน์ Group ยู อาร์ แอล ของอาจารย์หรือว่าเป็น ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ สมมติว่าเป็นแบบนี้เนาะ เสร็จปุ๊บรายละเอียดใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าใส่มันก็จะมาปรากฏตรงนี้นะครับ ผมใส่ครับ มาถึง Show Advanced นะครับ ก็คืออันนี้มันก็จะขึ้นให้ตรงนี้ครับ เราจะเปลี่ยนได้นะครับ จองนัดหมาย เลือกเวลาเพื่อจองนัดหมาย หกสิบ นาทีนะครับ ก็พิมพ์ตรงนี้ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ เพราะว่ามันเชื่อมกับตัว Gmail ที่เราใช้ลงทะเบียนอยู่แล้วนะครับ ต่อมาครับ อันนี้นะครับก็คือ เราสามารถตั้งได้ว่าเราจะเปิดรับนัด ช่วงวันไหนบ้างนะครับ นี่อันนี้ครับจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ หรือว่าจะเลือกเป็นวันก็ได้ หรือว่าทุกวันเลยก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นทุกวัน เห็นไหมครับ ตรงนี้เลือกช่วงเวลาที่เราจะกำหนดให้นัด สังเกตตรงนี้นะครับ นะครับ ตั้งแต่ เก้าโมง จนถึง ห้าโมงเย็น มันก็จะตรงนี้ ห้าโมงเย็นนะครับ เราเปลี่ยนได้เลย เปลี่ยนก็คือกดเลยครับ เปลี่ยนได้เลย สมมติว่าตั้งแต่ แปดโมง นะครับ หรือ ช่วงเย็นๆ เราเอามาสัก หกโมงถึง ทุ่ม ถึงสามทุ่มแล้วกัน อ่า นี่ครับ หกโมงถึงสามทุ่ม ครับ ทุกวันเลยนะครับ เสร็จแล้ว มีเบรกไหมนะครับ มีหรือไม่มีก็ได้นะครับ หรือเราจะใส่เบรกไปก็ได้ แต่ช่วงช่วงมันแค่สามชั่วโมงอาจจะไม่ต้องมีเบรกถ้าไม่มีเราก็ลบทิ้งนะครับ เช่นเดียวกันครับทีนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนเราก็ลบทิ้งได้ เราก็เพิ่มใหม่ปุ๊บ เอาเหมือนเดิมนะครับถึงสามทุ่ม ตั้งแต่หกโมงเฮ้ยหกโมงเย็นนะ หกโมงเย็นถึงสามทุ่มนะครับ ความยาวความยาวการพูดคุยหกสิบนาทีนะครับไม่มีเบรกนะครับ ตรงนี้ต้องนัดล่วงหน้าอย่างน้อยกี่ชั่วโมงนะครับแล้วตารางปฏิทินเนี่ยเราสาเราจะเซตล่วงหน้ากี่เดือนนะครับได้ อันนี้หนึ่งเดือนใช่ไหมครับถ้าเราเลื่อนเดือนหน้ามันจะไม่มี แต่ถ้าเรากำหนดเป็นสามเดือน ก็จะมี สามเดือน นะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะกำหนดกี่เดือนนะครับหนึ่งเดือนนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหลักๆก็คืออยู่แค่สองช่องนี้ถ้าเราอยากจะเปลี่ยน แล้วก็ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ เอ เอ็ม พี เอ็ม ได้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็กด Publish แล้วก็ Copy ลิงก์นี้ ส่งให้ คนที่ต้องการที่จะดูเวลานัดของเราก็ได้นะครับ